ค่ะก็มาพบกับพี่หนิงที่ช่อง Beloved forpus นะคะ วันนี้พี่ก็มีอะไรดีๆมาฝากหลังจากที่ทุกคนก็ถามกันมาแล้วก็ request กันมาเนาะวันนี้เราจะมาดูว่าเวลาที่เรารับลูกนก เราจะต้องดูอะไรบ้างนะคะเนาะเวลารับลูกนกลูกนกใหม่ๆเข้ามาเนี่ยเราก็ต้องแยกถูกไหมรับเข้าบ้านก่อนจะรับเนี่ยเขาจะใส่กล่องใสๆมานะคะ ส่วนใหญ่นะจะสังเกตดูกล่องใสๆแล้วก็จะสามารถหมุนกล่องไปมาได้ แล้วเราก็จะสังเกตพฤติกรรมนกได้ แล้วก็ดูลักษณะโดยทั่วไปของนกได้ โดยที่ถ้าเป็นไซส์ที่นกบินได้นะคะพี่จะขอเตือนว่าห้ามเปิดกล่องนกนอกบ้านเด็ดขาด เพราะว่าจะเจอกรณีที่นกบินหลุดหายไปเลยค่ะนะคะ ให้เปิดในบ้านเนาะแล้วก็เวลาที่เราไปรับนกเรามักจะนัดสถานที่กันถูกไหมแล้วเราก็จะคุยระหว่างผู้ซื้อผู้ขายนะคะ พี่ก็เลยบอกว่าอ่าถ้าเขาใส่กล่องใสๆมาเนี่ยเราก็จะสามารถดูได้แล้วว่าลักษณะของนกเป็นยังไง ป่วยหรือเปล่า มีอะไรผิดปกติไหมนะคะนะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกัน พี่จะแนะนำเรื่องการรับลูกนกนะคะ เวลาที่เรารับนกมาเราก็จะดูหลายอย่างหน่อยนะคะเนาะสำรวจดูว่าเรารับไซส์ไหนมานะไซส์ขนหนามหรือไซส์ขนคลุมอันนี้จะเป็นไซส์ขนคลุมค่ะ ประมาณเดือนนิดๆแล้วค่ะเขาก็จะเริ่มแทะเองแต่เขายังบินไม่เก่งเนาะก็จะเอามาแนะนำน้องๆพี่ๆเพื่อนๆได้เนาะลักษณะของสีอันนี้แนะนำสีไปด้วยเลยแล้วกันเนาะอันนี้คือลักษณะที่เป็น blue turquoise นะคะ turquoise ก็คือเป็นสีที่สะท้อนแสงตรงนี้ค่ะที่หัวเขานะแล้วก็ที่แก้มแล้วก็ที่ปีกแล้วก็มีที่หาง ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเมียตัวเมียก็จะไม่มีคิ้วนะคะแล้วก็ใต้ปีกก็จะไม่ได้มีสีน้ำเงินนะเดี๋ยวพี่แอบเปิดใต้ปีกของน้องเขาให้ดู อ่าตัวเมียนะอันนี้นะแต่เวลารับลูกนกเราก็ไม่ต้องดูถึงขนาดนี้ก็ได้นะคะเนี่ยค่ะเห็นไหมคะมันก็จะไม่มีสีน้ำเงินเคลือบอันนี้คือตัวเมียนะ โอเค แล้วเวลากางปีกเขานะเวลากางปีกเขาเราก็ต้องจับเบาๆนะเพราะเขาก็เจ็บนะคะเป็นการฝืนเขานะ เนี่ยกางปีกเขานิดนึงก็จะมีแค่นี้ค่ะสีน้ำเงินเนี่ยสีน้ำเงินนิดเดียวนะแต่ถ้าเป็นตัวผู้มันจะเข้มกว่านี้นะเราเข้าสู่เรื่องของเราการรับลูกนกนะรับลูกนกเราดูดวงตานะคะเห็นไหมคะตาก็จะไม่บวมนะตาไม่บวมไม่แดงตาสดใสนะคะไม่มีขี้ตานะดูให้ทั่วเลยสองข้างนะเดี๋ยวก็จับเขาเห็นไหมคะเนี่ยตาใสนะมีขนตาเล็กๆด้วยนะน้องตัวเมียนะจมูกไม่บวมนะไม่มีเศษอาหารติดในจมูกนะคะไม่มีแผล นะแล้วก็ปากก็สีชมพูสีแดงค่ะชมพูละเลื่อละเลื่อไม่มีแผลนะคะปกติ นะเห็นไหมคะเนาะลักษณะของเท้าเนาะเวลาที่เราไปรับนกเราก็ต้องดูเท้านกด้วยมีแผลไหมเล็บเล็บเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งปกติเราจะใส่กล่องใสๆไปใช่ไหมคะ เนาะเราก็จะสามารถดูลูกนกได้นะเนี่ยค่ะเท้าปกติเล็บปกตินะเท้าปกติใต้ท้องเห็นไหมคะขนเรียบเลยนะขนเรียบสวยเลยค่ะนะเท้าข้างอีกข้างนึงก็ปกติ นะหางทุกอย่างปกติเลยอ่ะเดี๋ยวพี่วางให้ดูเพราะเขาไม่บิน นะเขาไม่บินนะตัวเนี้ย ยังบินไม่ได้นะแต่ถ้าไซส์บินนี่ต้องจับแน่นๆเลยนะจับดีๆเลยนะหรือเราก็ดูพฤติกรรมโดยทั่วไปของเขานะคะร่าเริงดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ดูที่ก้นค่ะดูที่ก้น นะ เดี๋ยวพี่จับให้ดู เอ๊ ก้นสะอาดนะคะก้นสะอาดนะไม่มีอึเปื้อนไม่มีอึเหลวๆติดนะคะเพราะว่านกส่วนใหญ่นะเขาจะทำความสะอาดก้นของเขานะถ้าเขาป่วยอ่ะเขาจะไม่ค่อยดูแลตัวเอง นะคะเนาะอ่ะแล้วก็ดูลักษณะโดยทั่วไปเวลาที่เรารับนกเขาก็จะ active ค่ะ เอ๊นี่อึปกตินะอึอย่างนี้คือปกตินะอึเป็นก้อนนะคะไม่เหลวนะมียูเรตนิดนึงนะเป็นสีขาวๆนะไม่ได้เหลวนะเห็นไหมคะนกเขาจะปกติเลยค่ะเขาจะ active นะเขาก็จะสงสัยเขาจะมองไปมองมาอย่างเงี้ยค่ะลักษณะนกที่ปกติไม่ป่วย นะเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เรารับนกไม่ว่าจะเป็นไซส์ขนไหนเราก็จะต้องจะต้องระวังจะต้องดูดีๆนะคะเนาะจะได้แบบบอกแล้วก็เอ่อจะได้แบบเชื่อมั่นเชื่อใจกันทั้งผู้ซื้อผู้ขายด้วยนะคะว่ารับนกไปเนี่ยเขาก็จะแข็งแรงค่ะนะคะเห็นไหมคะเขาพยายามจะเดินตลอดเวลา นะ อ่ะ อยู่นี้ลูก นะคะ พยายามจะกางปีกบินด้วยเพราะว่าไซส์เนี้ยจะใกล้จะฝึกบินแล้วค่ะ นะคะเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นอย่าลืมดูตามที่พี่บอกนะนกร่าเริงดีพฤติกรรมดีนะคะดูเท้าดูก้นดูตาดูจมูก นะดูความ active นะอันนี้ถ้าเป็นอย่างเงี้ยรับนกไปได้สบายๆเลยค่ะนะแล้วก็ช่วงที่รับนกไปก็อย่าลืมแยกด้วยนะแยกกักตัวไว้ สามถึงเจ็ด วันนะคะนะคะเพราะว่าแบคทีเรียของแต่ละบ้านก็จะไม่เหมือนกัน เนาะโอเค แล้วเดี๋ยวเราลองดูค่ะ
กับคลิปนี้นะคะเราก็ได้เรียนรู้การดูลูกนกตอนที่เราไปรับนกมาจากผู้ขายแล้วเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อย่าลืมว่าเวลาที่รับนกทุกครั้งนะคะก็อย่าลืมแยกนกด้วยนะคะเนาะเดี๋ยวเราจะพูดกันในคลิปถัดไปว่าเรามีการแยกนกระหว่างที่เรารับเข้ามาในบ้านเนี่ยกี่วันกรณีไหนบ้างที่เราแยกนกนะคะถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ติดตามพี่พี่จะทำคลิปดีๆสำหรับคนรัก forpus มาฝากเรื่อยๆเลยค่ะนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ